เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่ก็ยังมีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ ผม Nakarin มีดหมอนะครับก็ได้ รวบรวมนะครับนะได้ สะสมนะครับมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับ ก็ ที่สำคัญนั้นที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็น มีดเทพศาสตราหรือว่าจะเป็นมีด หมอของครูบาอาจารย์นะครับนะ ก็คือโดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับที่ได้วางไว้หน้ากล้องขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมีดพักขัน นะหรือว่ามีดขนาดพกพานะครับนะด้ามไม้ฝักไม้ ก็ที่สำคัญก็จะเป็นมีดในยุคต้นๆนะครับในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ ก็ พยายามที่จะนำเอาเขาเรียกว่า ความหลากหลายยุคนะครับหลากหลายสมัยมาให้ ท่านผู้ชมได้รับชมว่ากันง่ายนะ เอาละนะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่จะได้นำเอาเป็นมีดนะครับนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลางนะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเราจะมาให้ท่านได้รับชมนะ เอาล่ะครับพอพูดถึงนะครับนะมีดเล่มนี้ก็จะขออนุญาตก็จะเอามาให้ท่านได้รับชมเลยนะครับนะก็จะ ใช้เวลาไม่ไม่นานนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะ อ่านะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับเฉพาะใบนะ ก็อยู่ ที่ห้านิ้วนะครับอยู่ที่ห้านิ้วนะรวมด้ามฝักก็จะเป็น เก้านิ้วนะครับจะเป็นเก้านิ้วนะ อันนี้ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นมีด เขาเรียกว่า ส่งต่อจากยุคต้นนะครับเข้าสู่ยุคกลางเป็นช่วงรอยต่อเป็นช่วงคาบเกี่ยวว่ากันง่ายนะ แต่ก็จะเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับนะเป็นการตอกลาย น่องสิงนะเป็นการตอกลายน่องสิงแต่เป็นน่องสิงที่กลับหัวนะ เรียกว่าเป็น เป็นลายที่หาได้ยากเลยทีเดียวนะครับเป็นลายที่หาได้ยากนะ นะอันนี้ก็จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เอาล่ะนะครับก็ในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับนะ อ่าก็คือส่วนที่หนึ่งที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นในส่วนของฝักนะ อ่าแล้วก็พูดถึงฝักก็จะมีนะครับเป็นแหมรัดเป็นเป็นเชือกนะครับเป็นเชือกนะอ่าเชือกเหมือนกับสายรุ้งนะ อ่านะครับเป็น อ่าเชือก สามสีนะครับเป็นเชือกสามสีนะแต่ก็ มีสี เหลืองแล้วก็จะมีสี เขียวสีขาวนะครับประมาณนี้นะ ก็นะครับที่รัดไว้อยู่ก็ถือว่าเป็น ได้ที่เป็นมงคลเลยทีเดียวนะครับก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการปลุกเสกนะครับจากหลวงพ่อเดิมมาเป็นอย่างดีนะ นี่อันนี้ก็นะครับจะมาให้ท่านได้รับชมนะ เดี๋ยวขออนุญาตก็คือซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ในเรื่องของผิวของไม้นะ อ่านี่นะครับให้ชัดเจนดูแล้วก็ดูให้มัน อ่าฉะฉานไปนะครับดูให้ชัดเจนเลยนะ อ่าเอาละนะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับไปแล้วก็ อ่าเดี๋ยวลองมาดูในส่วนของภายในนะครับนี่ก็นะ อ่าที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นน่องสิงกับหัวนะ อ่าปกติเราก็จะไปเจอนะครับในเรื่องของน่องสิงแบบธรรมดานะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นน่องสิงกับหัวนะครับนะนี่ก็เป็นลายที่หาได้ยากนะครับเป็นลายที่หาได้ยากนี่นะ อ่านี่นะครับนะสันมีดก็เรียกว่าหนามากเลยทีเดียวนะครับนะเฉพาะใบห้านิ้วนะครับมีดเล่มนี้ นะเฉพาะใบห้านิ้วเลยนี่นะก็นะครับที่สำคัญนะก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ อ่าเรียกว่าเป็นมีดนะครับ ยุคกลางนะครับนะเป็นศิลปะของช่างสอน นะ อ่าก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับ นี่นะก็นะครับนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆดึงนะครับนะ ออกมาให้ท่านได้ เห็นให้ท่านได้รับชมนะครับนี่ก็นะ เรียกว่า เต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยสนิมนะ อ่านะครับนะ นี่ก็เรียกว่างดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ รวมด้ามฝักเก้านิ้วนะครับเฉพาะใบห้านิ้วนะเป็นมีดนะเป็นไซส์ที่นิยมมากที่สุดนะครับเป็นไซส์ที่ คนหามากที่สุดว่ากันง่ายนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นมีดที่เป็นไซส์ขนาดพกพา นะจะพกพาติดรถนะครับนะจะว่าติดตัวนะใส่กระเป๋านะครับนะไปไหนมาไหนก็เรียกว่าสะดวกสบายนะ เป็นมีดไซส์ที่ คนนิยมมากที่สุดนะครับนะ อ่าก็คือเป็นมีดที่ มีความยาวอยู่ที่ แปดเก้า นิ้วนี่แหละนะที่คนนิยมนะครับนะ ที่สำคัญลายที่ท่านชมขณะนี้นะครับเป็นน่องสิงกับหัวก็ เป็นลายที่หาได้ยากนะ ก็ลายนี้ก็จะคล้ายๆกับจักรนารายณ์นะครับนะจักรนารายณ์ก็ถือว่ามีน้อย นะมีดที่มีน้อยเนี่ยก็ที่เราพบเจอกันได้ยากก็จะเป็นมีดพระขันนะ หรือจะเป็นจักรนารายณ์ก็ดีนะครับนะ แล้วก็มีน่องสิงกับหัวนี่แหละนะเรียกว่า เราจะพบเจอกันได้ได้น้อยมากนะครับก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อท่านได้สร้างมาเป็นจำนวนน้อยนิดเท่านั้นเองนะ เรียกว่าใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองแหละนะ อ่านี่นะครับก็ในส่วนของ อ่าปลายมีดนะครับเล่มนี้นะ ที่สำคัญนั้นก็นะครับนะสันมีดก็จะเป็นสันปะหมอนะครับนะงดงามนะ อ่างดงามมากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ ลองชมดูนะ อพอชักไม้ออกมานะครับเราก็ไปชมในส่วนของภายในของฝักมั่งนะ อ่านะครับนะ อ่าก็เมื่อดูแล้วก็ชมกันให้มัน อ่าทุกแง่ทุกมุมนะครับนะเพราะว่าผมเองไม่มีอะไรที่จะต้องมาปิดบังกันนะ อ่ามีอะไรก็อยากจะให้ได้ท่านได้ชมนะครับนะทุกจุดนะพยายามจะซูมให้ท่านได้เห็น รายละเอียดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝักก็ดีจะเป็นในส่วนของด้ามก็ดีจะเป็นส่วนของใบก็ดีนะครับถือว่าสามส่วนนี่ถือว่า เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของของมีดทุกเล่มว่ากันง่ายนะ เพราะนั้นเราก็จะ พยายามที่จะซูมนะครับนะ หลักๆเลยในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็จะเน้นซูมนะ อาจจะไม่ได้เห็นเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบสักเท่าไหร่แต่หากท่านไหนต้องการที่จะชมนะครับภาพนิ่งนะครับที่ผมได้ถ่ายเอาไว้ ต้องบอกว่ามีทุกเล่มผมมีภาพนิ่งนะครับที่ถ่ายเต็มด้ามเต็มฝักเอาไว้แต่เพียงแต่ว่าท่านนั้นก็คือแอดไลน์ผมเข้ามานะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับที่ผมได้แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับนะ ท่านสามารถที่จะพิมพ์นะครับคำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big One เก้าเก้า นะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ของผมนะ ท่านก็พิมพ์เข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับก็อยากจะขอชมภาพมีดเล่มไหนก็ตามนะ หรือว่าท่านชอบ อี พี ที่เท่าไหร่นะครับผมก็ทำไว้ทั้งหมดก็อยู่ประมาณสักเกือบเก้าร้อย อี พี นะ ท่านลองไล่ดูนะครับหากท่านชอบเล่มไหนนะครับนะก็คืออยากจะแบ่งบูชาเล่มไหน ก็สามารถที่จะ แคปภาพที่หน้าจอนะ หรือว่า อี พี ที่ร้อยท่านสามารถที่จะแคปภาพมาชมได้นะครับนะ ส่วนราคานะครับราคาก็ แต่ละเล่มไม่เท่ากันนะครับนะก็เนื่องจากว่ามีดแต่เล่มนั้นก็คือมีที่มาที่ไปไม่เท่ากันนะ บางคนก็อยากจะให้เข้าใจนะครับตรงนี้นะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมบางเล่มนะครับเล็กนิดเดียวแต่ราคานะ เป็นราคาใหญ่นะครับนะมีดเล็กแต่ราคาใหญ่แต่ราคาไม่เล็กว่ากันง่ายนะ บางเล่มนะครับก็พอแบ่งปันกันได้ก็ต้องแบ่งปันกันไปใช้นะครับผมเองก็ สมัยก่อนไม่คิดจะแบ่งนะครับนะตอนอายุน้อยๆอยู่ก็ไม่ได้คิดจะแบ่งนะ อ่าก็คืออยากจะเก็บแล้วก็อยากจะสะสมอย่างเดียวนะครับนะพยายามที่จะแสวงหานะครับนะตรงไหนเขาบอกว่ามีดีๆนะก็จะไปตรงนั้นว่ากันง่ายครับนะที่สำคัญผมเองเนี่ยก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านก่อสร้างนะครับนะ คนทำก่อสร้างก็จะไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งว่ากันง่ายนะครับนะก็มีโอกาสตรงนี้แหละครับผมมีโอกาสได้ไปเจอไปเจอได้ไปรู้แหล่งนะ อ่าก็คือมีเทพศาสตราของหลวงพ่อเดิมนะ ที่สำคัญพูดถึงมีหลวงพ่อเดิมนะครับก็อย่าไปคิดว่าจะมีเฉพาะในเขตจังหวัดนครสวรรค์อย่างเดียวไม่ใช่นะครับนะ มีดนะ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพเนี่ยมีทั่วประเทศไทยนะ ทั้งในและต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะก็เนื่องจากว่าคนไทยเราเนี่ยจะไป อยู่ทั่วโลกเขาเรียกว่าอยู่ทั่วโลกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแถวยุโรปก็ดีแถว ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ดีนะครับนะคนไทยไปอยู่ทั่วนะ เพราะนั้นมีดหลวงพ่อเดิมนี่ก็ ไม่ใช่จะไปหาเฉพาะนครสวรรค์อย่างเดียวนะครับไม่ใช่นะแต่นครสวรรค์เพียงเป็นแหล่งที่กำเนิดเท่านั้นเองนะ แต่คนส่วนใหญ่นะครับนะของดีๆจะไปอยู่คนไกลก็เยอะนะ ก็เรียกว่าคนไกลนี่ก็ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาก็จะ เข้ามานะครับก็คือ อมองหาแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ไปก่อนด้วยซ้ำไปนะบางคนใกล้เกลือกินด่างก็มีเยอะแยะไปนะ ไม่รู้จักหลวงพ่อเดิมก็มีนะ คนในนครสวรรค์ก็ดีนะครับนะ นะเอาละครับที่ท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้ก็นะครับนะเป็นในส่วนของปลายมีดเล่มนี้นะ อ่านะครับนะก็ท่านลองวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะบนใบมีดก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลสนิมความเก่านะ ที่สำคัญนั้นก็คือเน้นนะครับก็คือความเป็นธรรมชาตินะเป็นมีดทุกเล่มครับดูง่ายสบายตา นะ อ่าก็คือนะครับ อ่าบางท่านก็ถามหาใบรับรองมีไหมครับนะจริงๆนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้ยิ่งกว่าใบรับรองนะ อ่านะครับความจริงเท่านั้นจะบ่งบอกนะครับนะ อ่าความจริงเท่านั้นจะบ่งบอกนะครับนะผมเองจะไม่ไปพยายามก็คือดิ้นรนนะครับในการที่จะไปทำในเรื่องของ ใบรับรองอะไรมากมายนะ ผมเน้นในเรื่องของพุทธคุณเลยนะครับที่สำคัญก็คือ เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองได้คัดเลือกนะครับได้คัดสรรมานะบางเล่มอาจจะไม่ได้สวย ตามที่หลายๆท่านมองสักเท่าไหร่นะครับนะ แต่มีดทุกเล่มนะครับไม่ได้ไม่ได้ไปมองที่ความสวยอย่างเดียวนะครับเรามองความใช่ก่อนนะ อาจะสวยไม่สวยนะครับอย่างไรก็ตามแต่เอาความใช่มาก่อนนะ อ่านะครับนะ ถ้าคนไหนไปหลงความสวยอย่างเดียวอาจจะพลาดในเรื่องของนะครับนะที่พูดอย่างนี้มันหมายความว่ามีดดีๆนะครับนะ สวยๆก็มีนะครับนะโดยเฉพาะมีดยุคกลางหรือมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ อ่า เป็นมีดที่มีดยุคกลางเป็นมีดที่ได้ผ่านการพัฒนานะครับนะ อ่าก็คือมีรูปแบบที่นอกจากที่จะมีความเข้มขลังอยู่แล้วนะแต่ความเข้มขลังนะนะครับนะพูดถึงทุกเล่มถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจริงๆจะไม่มีลดน้อยถอยลงนะ อ่าเต็มไปด้วยความเข้มขลังนะครับนะแต่ที่ผมได้ยกตัวอย่างหรือว่าได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็ผมจะพูดถึงในมีดของยุคต้นนะอ่า พูดถึงมีดยุคต้นๆนะครับรูปลักษณ์อาจจะไม่ได้สวยมากนะ แต่ในเรื่องของพุทธคุณเรียกว่าเต็มเปี่ยมเลยนะครับนะ กำลังบอกว่านะครับบางคนก็ไปถ้าจะดูมีดก็ต้องไปหาแต่เรื่องสวยๆอย่างเดียวนะ อ่าบางทีสวยแต่รูปก็ต้องระวังนะครับก็คือจูบไม่หอมก็มีนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ อ่านะครับแต่ก็มันหมายความมีดที่สวยไม่ใช่นะครับนะพูดถึงบางเล่มเท่านั้นนะครับอย่าไปตีโจทย์ผิดนะ อ่าอย่าไปตีโจทย์ผิดนะครับบางทีคำพูดอย่างที่ผมบอกนะนั่งทำงานนานๆ ก็จะมีผิดไปพลั้งไปนะครับนะบางคำบางอย่างอาจจะไปกระทบกระทั่งความรู้สึกดีๆของท่านนะอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ อ่าก็ฟังดูดีๆแล้วก็ตีโจทย์ให้มันถูกนะครับไม่ใช่ว่าตีโจทย์ผิดนะ อ่าก็เป็นที่ทราบกันนะครับนะ อ่าอันนี้ก็ให้ท่านได้รับชมนะครับในส่วนของ อ่า มีดเล่มนี้นะครับมีดเล่มนี้เขาเรียกว่าเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติเต็มไปด้วยความคลาสสิกว่ากันง่ายนะ อ่าอันนี้ก็นะครับนะพยายามจะเคลื่อนนะครับนะช้าๆ เอ่อให้ท่านได้ดูรูปลักษณ์นะครับหรือว่า ดูในเรื่องของคราบไคลต่างๆที่ฝัง ลึกอยู่ในเนื้อเหล็กนะครับนะ แต่มีดทุกเล่มนะครับถ้าเรามามองของจริงเนี่ยก็จะเป็นมีดที่เขาเรียกว่าสะอาดสะอ้านนะครับนะชโลมด้วยน้ำมันมะกอกเป็นอย่างดีนะ อ่าแต่ที่ท่านเห็นอยู่เป็นสนิมฝังลึกที่ผมซูมให้ท่านได้เห็นนะ อ่าแต่ถ้ามาดูใบมีดจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะดู ดูง่ายสบายตานะครับนะ อ่าไม่มีอะไรที่มันซับซ้อนว่ากันง่ายนะ อ่านะครับนะ อ่านี่นะครับก็พยายามที่จะใช้น้ำมันนะครับจะเป็นน้ำมันมะกอกก็ดีจะเป็นน้ำมันมะพร้าวก็ดีนะครับก็จะนำมาชโลมนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นน้ำมันที่คนโบราณโบราณเขานิยมใช้กันนะ อ่าและก็เป็นน้ำมันที่สกัดมาจากพืชนะครับเป็นน้ำมันที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะภาษาบ้านๆเรียกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายนะ อ่านะครับนะ อ่าก็มีดแบบนี้นะครับนะก็สามารถที่จะพกพาติดตัวไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะได้แบบสะดวกสบาย นะครับไปได้ในทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับนะโดยเฉพาะผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานก่อสร้างนะครับนะทำธุรกิจทางด้านก่อสร้างก็จะไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งเช่นเดียวกันนะ โดยเฉพาะสถานที่ที่จะไปก่อสร้างนะครับก็ล้วนแต่ว่าบาง บางที่ต้องเรียกว่าเป็นป่าเป็นเขานะ ที่ไปเจอมากที่สุดก็คือป่าช้าเก่านะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเวลาผมเข้าไซต์ทุกที่ทุก หนทุกแห่งก็มักจะไป เจอไปเจอนะครับนะก็สิ่งลี้ลับนะสิ่งลี้ลับต้องบอกว่าอย่างนี้นะ อ่าก็ผ่านมาเยอะแยะมากมายนะครับนะเป็นว่าหากท่านไหนที่อยากจะพูดคุยติดต่อสอบถามสนทนากันนะครับเกี่ยวกับ ในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็สามารถที่จะกดเข้ามานะครับนะพูดคุยแล้วก็มาสนทนากันนะครับนะ อยาก ทราบเรื่องราวต่างๆนะครับจากประสบการณ์ตรงที่ผมได้ไปเจอไปเจอนะครับนะ ก็อย่างที่ได้เรียนไปคนทำก่อสร้างก็จะ ก่อนที่จะขึ้น ตึกรามบ้านช่องนะครับสมัยก่อนเรียกว่า แต่ละที่นี่ก็เป็นป่าเป็นดงนะครับเรียกว่าเป็นป่าช้าเก่าก็มีเยอะแยะมากมายนะ เป็นพื้นที่ที่ แรงๆนะครับนะก็ไปมาหมดแล้วว่ากันง่ายนะครับนะไปเจอสิ่งเหล่านี้นะครับแต่วิญญาณก็เหมือนกับคนนี่แหละครับนะวิญญาณดีก็มีเยอะนะ วิญญาณเกเรก็มีเยอะว่ากันง่ายนะครับนะวิญญาณเกเรก็หมายความว่าไปเที่ยวหลอกหลอนนะครับนะคนหรือว่าไปเที่ยวทำลายคนอะไรประมาณนี้นะ อย่างเช่นไปที่ว่าชาวบ้านเราเรียกว่า คนโดนผีเข้าอะไรต่างๆพวกนี้นะอันนี้เขาเรียกวิญญาณเกเรไปทำลายไปเบียดเบียนคนนะแต่วิญญาณดีก็เวลาเข้าไปก็ส่วนใหญ่เขาก็จะมาปรากฏนะครับนะแต่เขาก็จะมาขอความช่วยเหลือมั่งนะก็จะมาบอกกล่าว นะ เรื่องราวต่างๆที่ เรามองไม่เห็นนะครับนะแต่เขาก็จะมา เขาเรียกว่าเข้ามาสัมผัสนะครับนะก็จะมาบอกเราให้ ได้ทราบถึง ความเดือดร้อนของเขาอะไรประมาณต่างๆพวกนี้นะ อันนี้ก็ ถ้าอยากทราบนะครับนะก็คือถ้าเล่าไปมันมันยาวนะครับนะอยากทราบก็สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้ นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็คือเข้ามาได้เลยนะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ก็ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบเก้า กับ สามสิบเก้า วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือท่านเก่าก็ดีนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับหากท่านชมแล้วนะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หรือว่าต่อเพื่อนๆนะครับก็คือที่เรามีความรักใคร่กันนะครับก็ อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญก็เข้ามาช่วยกันก็คือเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อนะครับนะ หรือว่าของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างจะเป็นหลวงพ่อเดิมก็ดีหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวย และหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นก็ อาจจะลืมนะครับก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับนะ เพื่อที่จะเข้ามาทำการเผยแพร่นะครับนะเกี่ยวกับเครื่องรางของครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละนะครับนะมาช่วยกันนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร นะก็อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับติดตรงไหนก็ให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นเลย นะ กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์สองอ่าศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่าน Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ